เซ็กส์กาจังมีทางแก้ให้ค่ะผู้ชายกับเรื่องอย่างว่ากับปัญหาทางเพศเป็นเรื่องใหญ่จึงมีเซ็กส์กาจังมีทางแก้ให้ค่ะอะ กับยุคที่เปลี่ยนไปปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชายที่เคยประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นไม่เด้งไม่ดึงไม่โดดไม่แข็งไม่แรงไม่สู้มือหรือว่าไม่สู้ปากนั่นเองค่ะง่ายๆค่ะหรือว่าที่จะเรียกว่าคนที่ไม่มีน้ำยาหรือไม่มีน้ำนั่นเองค่ะเซสุกจังมีทางออกให้สำหรับคุณผู้ชายที่ประสบปัญหาเหล่านั้นค่ะขาพฟกันค่ะกาแฟน้ำดี กาแฟน้ำแตกที่คุณจะต้องติดใจค่ะขอคอนเฟิร์มเลยค่ะว่าทีสกัจังเลือกนำ้ำเบอรวันที่สุดของศตวรรษนี้มาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะเอาเป็นว่าเขาพี่กันดื่มแล้วซูซ่าปาทรงกี้ปทาทริกาคึกคักอย่างอาชาแน่นอนค่ะ I'm not stuck on searching in the section. Bums. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand. and rock that motherfucker. Ooh. The built in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. Whoa. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by a business. That's your teller, though. And never the same one as six other people in this club is a hella don't we? Kram in loud for a potato car Mishia Malon Gun. Bang you hello Bang Bang Bang